แสบน่ารักแบบเบาๆ เบาๆจริงนะครับ คลิปแรกเนี่ยพี่จันเขากำลังจะกลับบ้านครับ กำลังเก็บของร่ำรากันเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าดูเด็กตุลาเขาทำสิครับ กำลังแท้รถพี่จันพยายามทำลายรถ เชื่อว่าเป้าหมายเนี่ยอยากจะพังรถของพี่จันห้ามแม่กลับบ้าน
ตุลา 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 ถุงเท้าพี่ ไม่ได้ ไปละ พี่ไปแล้วนะ แทะรถละ มาเร็ว มานี่ มานี่ลงมาปิดนะปิดประตูรถปิดประตูรถ เวลา แทะรถแล้วเอา ตั้งใจมากเลย
หนูก็แค่ไม่อยากให้แม่กลับบ้านเท่านั้นเองอะครับ
เวลา ไปแล้วเว้ยพี่ไปแล้วเว้ยฮะเร็ว พี่ไปแล้วนะมานี่มานี่ ไปลื้อถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายมา
สรุปว่าหนูแพ้แล้วใช่ไหมอะครับ
เออ
Oh baby.
เออปู้ ให้พี่จักรพู้เลย
คลิปที่สอง ตุลาเนี่ยเริ่มจะพ่นดินพ่นทรายแล้วนะครับ
ฮะ เออ
ถนัดเหลือเกินกับการพ่นใส่คนอื่น ถึงเวลาพ่นใส่ตัวเองบ้าง
อืม
เขาเนี่ยจะทำได้ไหม พี่โหน่งเนี่ยพยายามช่วยบิ้วเต็มที่ มาดูภาพความสำเร็จของตุลากันครับ
พิว พิวว้าวสวยสวย <laughs> เออได้ได้ หล่อเลยเมื่อกี้หล่อมาก ตุลาสุดยอดเลย เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเร็ว เอาอีกเออ เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกอีกทีอีกทีอีกที อีกทีอีกทีอีกทีเร็ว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 พูโอ้โหมันยุขึ้นจริงๆ เออโหเท่มากวันนี้
พอเขาทำได้เนี่ยขี้อวดอีกต่างหากครับ หนูเนี่ยไม่อยากจะอวดหรอกนะ หนูทำได้ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ แต่หนูเนี่ยไม่ทำเองละครับ
Slow motion
คลิปที่สามอวดแล้วก็ต้องอวดให้สุด จะได้รู้กันว่าหนูเนี่ยไม่ได้ทำได้แบบฟลุกๆนะครับ ขอบอก หนูเขาแอบซุ่มแอบฝึกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกใครเขา
ว้าย
บอกพี่เตยปอยเอาแป้งมาด้วย ปะสงกรานต์หน่อย
ว้าย ป้าอาบน้ำก่อนปะเล่นน้ำก่อนดิ
ก็เอาลงน้ำ
ว้าย
บอกตุลาอวยพรวันสงกรานต์หน่อย
ไอพรให้พี่พี เอฟ ซี เหรอ
อืมอ้า อวยพรหน่อยเด้
ไอพรอะไรวันสงกรานต์ตุลาเร็ว
ขอให้ทุกคนมีนมกิน
อันอวยพรให้ตัวเองเหรอ <laughs>
โอ้ยอวยพรแล้ว
อุ้ย มีความสุขที่สุด ว้าย
หนูบอกแล้วว่าหนูทำได้ไม่ได้ฟุกหรือบังเอิญหรอกนะ
ยิ้มแฉ่ง
หนูเนี่ยฝึกเองฝึกมาตั้งนานแล้วอะครับ
อืม
คุยกับแม่ชื้อเหรอ
เป่าซ้ายเล่น อืมวนวนวน พี่น้องแล้วแล้วตุลาหิวแล้ว
คลิปที่สี่ ดูคลิปนี้นะครับ
อันนี้คนเล่นค่ะ
เด็กแหกปากอยากกินนมครับ
ช้างนี่จะเอาหัวมุดเข้าไปหลายรอบแล้วเนี่ย
หิวแล้วก็เลยป่วน
มาทางนี้ประตูไม่ได้อยู่ทางนั้น ดูดิส่องใหญ่เลย มารอฝั่งนี้ตุลา <laughs> มา ตรงนั้นแบบอาจจะรู้สึกใกล้ชิดกว่า ดูดิ
ตกใจเลย อุ้ย
น่าเห็นไหม
มีเสียงด้วยอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
เงาลูกช้าง
ตกใจหมดเลย อุ้ย มาทางนี้
ออกมาทางนี้ประตูมันอยู่ทางนี้ไปรอทางนั้นมันจะได้กินไหมล่ะ ตุลาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาแล้วไปไหนแล้วลูกช้างไปไหนแล้ว
ตามมานี่เร็ว ตุลา
ไปแล้วไปรับเขาไม่กลับย้อนมา
เร็ว
<laughs> ไปโผล่ทางไหนแล้ว
ตุลามานี่เร็ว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  อยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้ <laughs> ร้องเรียกอีกขำไม่ไหว
มาเอ้า
ภารกิจ
ไปไหนอะ
ตามล่าหาตุลา
ตามมาแล้ว
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าโมโหหิว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
นี่
บอกแล้ว โอ้โห
ได้เหรอ
ตามหา ตามหาหิวนมจัด ก็ตัวเองมุดเข้าไปตรงนั้นเอง
ก็โกงได้เลยเว้ย
ดีดีดี รู้ทางนี่
เออมันรู้ทางแล้วนะ มา ลาลา มานี่
นมอยู่นี่
ตุลาครับ ดึงสติกลับมาหน่อยลูก แบบนี้ไม่ได้ลูก
หิวไม่ไหวโอ้ย ตุลาออก ตุลายิ่งหิวหิวอยู่พี่โหน่งทำนมหกอีก
ส่งข้าวน้อยข้าวแม่เหรอ อะไรนี่
จับจับ หิวรอไม่ไหว เดินอ้อมมาเข้าคอกด้วยตัวเอง
โชคได้เต็มที่ เนี่ยนะหายแล้วนี่
ไหนคิ้วแตก พี่พี่ เอฟ ซี เป็นห่วง
อืม
หายแล้วไม่แดงแล้ว
เดี๋ยวพ่นนาโนอีกหน่อย อุ้ยไม่หมดให้สุดสวยกินดีกว่า
เออไปให้สวยๆกิน
เอาสวยไป สวย
ตุลาจะเป็นซูเปอร์แมนครับ
ช้างแปลงร่าง งานนี้ตัวเองไม่ได้ทำหรอกนะ แต่ว่าพี่ๆเขาเนี่ยหมั่นไส้
ตุลาพร้อมจะบินแล้วครับ
จับแปลงร่างซะ แปลงเป็นตัวอะไรก็ดูเอาแล้วกันนะครับ พี่ๆบอกว่าซูเปอร์แมนครับ
<coughs> เอ้าบินเอ้ยบิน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 เอ้ย
ตุลาจะปกป้องโลกใบนี้เอง เพราะว่าหนูเนี่ยคือซุปเปอร์แมนช้าง
ไหนหันหน้าบินดิบิน บิน
จะบินได้อย่างไรล่ะครับพี่จักร ดูพุงตุลาสิครับ พองลมซะขนาดนั้น
มาเอาหลุดแล้ว
คลิปที่หก ภาพที่เคยเห็นจนชินตา ก็คือเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่พี่เลี้ยงจะต้องเจอทั้งวันและก็ทั้งคืน ตุลาเขายืนหลับครับ ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สองกระบกคู่นะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ